พูดถึงเรื่องบังเอิญแล้ว แผนบ้าๆนี่มันได้ผลจริงด้วยแฮะ
ยังไม่จบ ไปช้าๆ จากกระตุกกระตาก จำไว้ว่าเราต้องตีสนิทกับเป้าหมายให้ได้ ให้เร็วที่สุด
เธอไม่ได้ล้อเล่นสินะเนี่ย ว่าเด็กใหม่จะมาในตอนเช้าน่ะ
เด็กใหม่อย่างเธอคงอยากจะเป็นที่สนใจน่ะ จะได้กลมกลืนได้ง่ายกับที่เขาจะเริ่ม
แล้วเธอคิดจริงๆเหรอว่า เป็นเพื่อนกับเด็กใหม่เนี่ยจะคุ้มกับที่เราอดนอน
แม่นแล้ว จะมีโอกาสสูงที่จะเอาชนะใจเธอไงล่ะ ฉันอ่านมาจากในเน็ตน่ะ
งั้นทำไมต้องลากฉันมาด้วยทั้งที่เป็นเรื่องของเธอน่ะ
นะ ก็เพราะนายคือแผนสำรองไง
เดี๋ยวนะ เราไม่ได้คุยกันไว้แบบนี้นี่
เงียบนะ
ไงต่อล่ะ ตอนนี้เราดึงดูดความสนใจเขามากพอหรือยัง
เชื่อฉันเถอะนะ เธอต้องเป็นคนสุภาพอ่อนโยนแน่ๆ ฉันเคยเห็นแบบนี้มาก่อน เป็นคนเงียบๆ แต่พอได้รู้จักเธอแล้ว เธอน่าตกใจเลยล่ะ
เดี๋ยวก็รู้กัน
เฮ้ย น่ารัก เห็นเมื่อกี้ป่ะ
ใช่ แล้วฉันก็เห็นแล้วด้วยว่ามันจะจบยังไง
ใช่ไหมะ เราจะได้กลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันไงล่ะ จากนั้นฉันจะขอเธอไปเดท แล้วก็ไปดูดาวด้วยกัน เหมือนที่เขาทำกันในหนังไงล่ะ
ไม่อยากจะขัดหรอกนะ แต่ว่านี่ไม่ใช่หนังฮอลลีวูดนะ
จะตอนนี้หรือไม่ ลุยแล้วนะ
เยี่ยมเลย
หวัดดี Kate ใช่ไหม
ถือว่าเริ่มได้ดี
เออ ฉันชื่อ Catherine จอยส์ แต่เธอเรียกฉันว่า Kate เฉยๆก็ได้นะ ฉันน่ะ friendly ที่สุดแล้ว เธอน่าจะเห็นด้วยนะ เธอชื่อ Kate ใช่ไหม ชื่อคล้ายๆกันเลยนะ บังเอิญจังเลย แบบนี้น่าจะเข้ากันได้ดีเลยล่ะ อุ้ย อ่า ใช่เลย ฉันเข้าใจความรู้สึกแบบนั้นนะ แบบว่าย้ายโรงเรียนมาแล้วรู้สึกไม่ค่อยดี แต่เดี๋ยวก็ชินเองนะ ที่นี่มีแต่คนนิสัยดีๆ โดยเฉพาะฉันอะนะ ฮิฮิ
ไม่แปลกใจแล้วล่ะว่าทำไมเธอถึงยังไม่มีแฟน เออ แต่เราเองก็ไม่ต่างกันนี่นะ
เออ ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนเลียมสัน ที่นี่ห้องเก้ามุก แค่ยินดีรับใช้จ้า ฮิฮิ เออ เธอเป็นคนไม่ค่อยพูดใช่ไหม ฉันจะเปลี่ยนเป็นไม่เงียบแล้วนะ ถ้าเธอยังไม่หยุดพูด ดังนั้นจะเป็นการดีมากถ้าเกิดว่า เธอเงียบปากไปซะ ขอบคุณ แต่ แต่ฉัน เมื่อกี้ฉันบอกว่าขอบคุณไปแล้วไม่ใช่เหรอ เอะเออ
ไง ขอต้อนรับสู่ฮอลลีวูดนะ เป็นอะไรไป ลิ้นเธอหายเหรอ หรือฉันควรจะพูดว่า Kate ตัดลิ้นเธอไปล่ะ
ไอ้เชี่ยมา มัวแต่เล่นมุกอยู่เนี่ย สนุกมากไหมฮะ นี่ฉันเพิ่งโดนยำเกียบมานะเว้ย ไม่เห็นหรือไง
เห็นสิ โคตรจะฮาเลยล่ะ
เออ เดี๋ยวได้รู้เลยว่าใครจะได้ขำ
เฮ้ย เดี๋ยว ทำอะไรของเธอเนี่ย
ก็บอกแล้วไงว่า นายคือแผนสำรอง
แผนอะไรไม่เห็นบอกกันก่อนเลย
ไปซะ ไปคุยกับเธอ
ฉันเองก็ไม่ได้มีอะไรต้องให้เสียอยู่แล้วด้วย เพราะงั้น เอ่อ ขอโทษที่ทำให้ตกใจนะ แบบว่าเพื่อนของฉันค่อนข้างจะ friendly ไปหน่อยนะ บางครั้งก็อาจจะเกินเลยไปบ้าง อ่า ฟังนะ ฉันเองก็ไม่ได้อยากไปจุ้นจ้านเรื่องของเธอเท่าไหร่ ฉันก็อยากจะต้อนรับเธอนะ ที่นี่มันห่วยแตก แต่มันก็ยังพอจะมีเรื่องดีๆอยู่บ้าง อย่างที่คิดเลย เหมือนคุยกับกำแพง ไร้สาระชะมัด ไปดีกว่า
เดี๋ยวก่อน
เอาเลย เธออยากคุยต่อเหรอ
มีใครบอกนายหรือยัง
เอ่อ บอกอะไรเหรอ
เรื่อง
เรื่อง
ช่างเหอะ
เอ่อ อยากคุยไหมเรื่องเมื่อกี้
ไม่ล่ะ ไปเถอะ
แต่ว่าเราเพิ่งจะได้คุยกันเองนะ
ฉันไม่ได้ชอบคุย
โอเค
ฉันชื่อ Kate ดูแล้วก็ช่วยหุบปากด้วย
อ่า ฉันชื่อมาร์ค ยินดีที่ได้รู้จัก มั้งนะ แล้วนี่ก็คือเพื่อนใหม่ของเรา ฮูเล่ ให้ตาย เมื่อกี้ไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น
เออ ไม่แฟร์เลย ฉันผีเสื้อสังคมเชียวนะ ไม่ใช่นาย
ไปเอาฉายานั่นมาจากไหนล่ะเนี่ย
แต่ แต่ว่าเป็นไปได้ไงอ่ะ เธอแนะนำตัวเองด้วยนะ
เธอเรียกแบบนั้นว่าแนะนำตัวงั้นเหรอ ตอนนี้เหมือนภารกิจจะล้มเหลวแล้วนะ ถ้าไม่ว่าอะไร ขอฉันไปงีบก่อนนะ
ว้าว มาร์ค นั่นนายเหรอ มาเช้าขนาดนี้อะนะ
เงียบเถอะน่า Ryan
เฮ้ยเพื่อน หรือว่านั่นจะเป็นคาทีน่าใช่ไหมะว่าไงคาทีน่า ว้าว แคท เธอก็มาด้วยเหรอเนี่ย ทำไมพวกนายถึงได้มาเช้ากันขนาดนี้เนี่ย แคท ฮัลโหล โย มีลิ้นปะเนี่ย แคท
ว้ายหุบปากเว้ย